หลวงปู่พรหมถาวโรท่านเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภูมิลำเนาเดิมท่านเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่ออายุครบบวชโยมพ่อโยมแม่ได้อุปสมบทให้ และรับฉายาว่าถาวโร หลวงปู่พรหมเป็นผู้ที่มีศีลวัดปฏิบัติที่งดงาม เนื่องจากก่อนบวชเรียน เคยเรียนวิชาอาคมอักขระขอมมาก่อน ดังนั้นเมื่อบวชเป็นพระภิกษุ ท่านจึงจาริกแสวงบุญธุดงค์เดินไปถึงประเทศพม่า และเดินทางกลับประเทศไทย ทางด่านแม่ละเมาะจังหวัดตาก ว่ากันว่าท่านจาริกแสวงบุญอยู่ในประเทศพม่า เป็นระยะเวลาถึงสี่ปี และเมื่อท่านเดินทางกลับจากพม่าในครั้งนั้น ความตั้งใจเดิมของท่านคือจะกลับคืนสู่พระนครศรีอยุธยา แต่เมื่อท่านธุดงค์มาถึงเขาช่องแค อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เกิดฝนตกหนัก หลวงปู่พรหมจึงได้หลบเข้าไปอาศัยอยู่ในถ้ำเล็กๆ ถ้ำหนึ่งในบริเวณนั้น ซึ่งท่านเห็นว่าเป็นพื้นที่เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนา หลวงปู่พรหมจึงเริ่มปลูกต้นไม้แห่งศรัทธาลงณช่องเขาแห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีภูเขาแห่งนี้มีพระธุดงค์อยู่ด้วยกันแล้วสองรูป ท่านจึงเป็นสหายธรรมในการจาริกแสวงบุญที่เขาแห่งนี้ด้วยกัน ระหว่างที่ท่านอยู่ในถ้ำเขาช่องแคนั้น มีเรื่องเล่ากันว่าท่านได้ต่อสู้กับเจ้าแม่นมยานที่สิงสถิตณภูเขาแห่งนี้ จนเกิดเป็นอภินิหารสร้างความศรัทธาและตำนานเล่าขานแห่งเขาช่องแค ต่อมาชาวบ้านละแวกนั้น ซึ่งมีความนับถือเลื่อมใสในหลวงปู่ได้นิมนต์ให้ท่านลงมาจำพรรษาด้านล่าง คือที่วัดช่องแคในปัจจุบันหลวงปู่พรหมจึงเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช่องแค และไม่เคยย้ายไปอยู่ในวัดใดเลย ตลอดระยะเวลา ห้าสิบสี่ ปี ก่อนที่ท่านจะมรณภาพในวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมสิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้วเกือบ ห้าสิบ ปี แต่อภินิหารสรีระร่างกายสังขารของท่านก็ไม่เน่าเปื่อย รวมถึงเส้นผมเล็บหนวดเครากับงอกออกมา เสมือนกับว่าท่านแค่นอนหลับไปเท่านั้นเอง บัดนี้ถนนแห่งศรัทธาจึงนำพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมายังวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์เพื่อกราบไหว้หลวงปู่พรหมถาวโรสักครั้งในชีวิต และนี่คือตำนานหลวงปู่พรหมถาวโร อภินิหารแห่งวัดช่องแค